มาณขนาดประมาณเหรียญห้าหรือว่าเหรียญสิบนะครับ
สามารถกระตุกบาดแผลได้โดยไม่ต้องทำสีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับในช่องอู่เอเชียสเตชันสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่าน มารับชมผลงานการซ่อมอีกรูปแบบหนึ่งของเราก็คือการซ่อม กระตุกตัวถังโดยไม่ทำสี สำหรับชิ้นงานที่เราจะกระตุกซ่อมในวันนี้ก็เป็นแผลประมาณเหรียญห้าเหรียญสิบนะครับก็ขอย้ำว่างานกระตุกตัวถังโดยไม่ทำสีเนี่ยนะครับเราสามารถทำได้เฉพาะแผลที่ไม่ใหญ่มากประมาณแผลขนาดเหรียญห้าหรือว่าเหรียญสิบเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ งานซ่อมของเรานั้นจะเป็นอย่างไรลองมารับชมกันครับ ครับและวันนี้บรรยากาศเชียงรายก็ชุ่มฉ่ำไปด้วยฝนนะครับ ตามที่ผมกล่าวไว้เมื่อกี้นะครับ บาดแผลที่ว่าเมื่อกี้ก็เป็นประเภทของบาดแผลลักยิ้มนะครับครับ อย่างที่ผมจะแสดงให้ท่านผู้ชมดูนะครับก็เป็นแผลเป็นแผลบุบประมาณ ขนาดประมาณเหรียญห้าหรือว่าเหรียญสิบนะครับก็เจ้าตัวแผลนี้นะครับเดี๋ยวสักแป๊บเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องมือนะครับ ในการกระตุกมันออกมาครับ ก็เดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับลองมาติดตามดูว่าเจ้าแผลตัวนี้นะครับหลังจากที่ทางช่างเรากระตุกออกมานั้นจะกระตุกได้ออกมาสวยงามแล้วก็เนียบขนาดไหนเดี๋ยวลองมาติดตามชมดูนะครับ ครับตอนนี้ก็มาเริ่มขั้นตอนการซ่อมเลยนะครับสำหรับช่างในวันนี้ที่จะมากระตุกตัวถัง รอยลักยิ้มให้เรานั่นก็คือช่างเชิดคนเดิมเลยนะครับผมกับสำหรับช่างเชิดก็เป็นช่างผู้ชำนาญการ ในด้านการซ่อมตัวถัง ด้วยประสบการณ์มากว่า ยี่สิบ ปีนะครับครับ สวัสดีครับช่างเชิด
สวัสดีครับ
ครับสำหรับบาดแผลประมาณนี้นะครับตามความเห็นช่างเชิดคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับผมสามารถกระตุกได้ไหมครับ
อ๋อ กระตุกได้ครับบาดแผลลักยิ้มขนาดเหรียญห้าเหรียญสิบสามารถกระตุกบาดแผลได้โดยไม่ต้องทำลองมาชมผลงานผมเลยครับ
มาเริ่มต้นกันเลยนะครับสำหรับกรรมวิธีการแรกเราต้องทำความสะอาด พื้นผิวให้สะอาดที่สุดก่อนนะครับด้วยด้วยน้ำยาทำความสะอาดของเรา ครับสำหรับตอนนี้เราก็จะใช้กาวร้อนนะครับ ยิงเข้าไปที่ตัวคลิป ที่เราจะใช้กระตุกบาดแผลของเรานะครับ สำหรับบาดแผลนี้เป็นบาดแผลขีดยาวนะครับเราจะใช้ตัวคลิปที่มีลักษณะเป็นตัววงรีนะครับ ให้เหมาะสมกับขนาดของบาดแผล ครับตอนนี้ก็ระยะเวลาผ่านไปสักครู่นะครับกาวก็เริ่มเซตตัวดีละเราจะใช้ตัวจับนะครับ ตัวตัวกระตุกนะครับ เข้าไปประกบกับตัวคลิป คลิปกาวของเรา จากนั้นนะครับก็ จะจะใช้ตัวกระตุกครับ กระตุกให้คลิปของเรานั้นหลุดออกมา แล้วเดี๋ยวมาสังเกตบาดแผลนะครับหลังจากกระตุกเป็นยังไง ครับ หลังจากที่เรากระตุกครั้งแรกออกมานะครับตอนนี้ก็บาดแผล ครับเริ่ม เริ่มยกตัวขึ้นมาแล้วนะครับจะไม่เป็นลักยิ้มเหมือนตอนเมื่อเริ่มแรกนะครับเห็นไหมครับ ก็เดี๋ยวคาดว่าคงจะต้องมีการกระตุกซ้ำอีกครั้งในครั้งที่สองนะครับเดี๋ยวลองมาติดตามชมดูครับ ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ สำหรับการกระตุกบาดแผลโดยไม่จำเป็นต้องทำสีนะครับก็เป็นตัวเลือกใหม่ๆเป็นตัวเลือกดีๆสำหรับลูกค้านะครับที่จะเข้ามาใช้บริการเพราะว่าการกระตุกบาดแผลลักยิ้มเนี่ยสำหรับแผลเล็กๆนะครับเราไม่จำเป็นต้องนำรถมาจอดซ่อมที่ต้องรอระยะเวลาหลายๆวันหรือยาวนานสำหรับลูกค้าที่ไม่ไม่ไม่ค่อยสะดวกนะครับในการจอดซ่อมรถครับอันนี้เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับ สำหรับเรทราคามาตรฐานที่เราให้ให้บริการนะครับก็อยู่ที่ราคาประมาณหลัก เริ่มต้นที่หลักร้อยแค่นั้นเองนะครับสำหรับต่อบาดแผลสำหรับก็สำหรับลูกค้านะครับ ใครท่านไหนที่สนใจที่มีบาดแผลประมาณแผลลักยิ้มนะครับประมาณเหรียญห้าเหรียญสิบที่ไม่อยากจะต้องไปจอดรอทำสีนานๆครับสำหรับการให้บริการของเราอันนี้ก็เป็นทางอีกทางเลือกหนึ่งครับให้ลูกค้าเชิญมาใช้บริการกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ ก็ขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้ามาติดตามพวกเรากันเยอะๆนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามในช่องอู่เอเชียสเตชันครับสำหรับคลิปหน้าเราจะมีผลงานอะไรใหม่ๆนั้นครับก็ขอเชิญทุกท่านมารับชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ